1. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง ย่อมข้ามพ้นเกิดตายหลุดจากพันธนาการแห่งทุกข์ การบำเพ็ญธรรมคือหนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ผู้ที่เข้าใจสัจธรรมย่อมไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไม่หลงยึดในเกิดและตาย เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจพ้นจากความยึดมั่นทุกย่อมดับ เหมือนนกที่หลุดจากกรงบินสู่อิสรภาพแห่งนิพพาน 2. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง สำเร็จเป็นเซียนพุทธสถิตณบัลลังก์ปทุมอันสูงส่ง ผู้ที่บำเพ็ญด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมเข้าถึงภูมิธรรมอันสูง ส่งผลให้จิตเชื่อมกับพุทธภาวะดั้งเดิมภายในตน เปรียบเสมือนดวงจิตที่กลับสู่บ้านเดิมบนสวรรค์ กลายเป็นผู้มีจิตอิสระสว่างสงบ และเป็นประโยชน์ต่อสรรพชีวิต 3. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง รุ่งเรืองวงตระกูลชื่อเสียงเกียรติคุณขจรกระจาย คนบำเพ็ญธรรมไม่เพียงยกระดับตนแต่ยังเป็นแสงสว่างให้ตระกูล เป็นแบบอย่างของความดีความซื่อสัตย์ความกตัญญู เมื่อคนหนึ่งในบ้านมีธรรม บ้านนั้นย่อมร่มเย็น ตระกูลนั้นย่อมรุ่งเรืองเกียรติ 4. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง สลายหนี้สินเวรกรรมธรรมยานเดิมย่อมสว่างไสว ทุกการกระทำย่อมสร้างร่องรอยแห่งกรรม แต่ธรรมคือแสงที่ชำระเงามืดเหล่านั้นให้จางลง เมื่อเราสำนึกในสิ่งผิดและชั่วทำดีและรักษาใจให้ใสบริสุทธิ์ แสงธรรมภายในจะส่องประกายอีกครั้งเหมือนตะเกียงที่ถูกชำระจนสว่าง 5. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง ฉุดช่วยเวในโลกล่าปราศจากความกังวล เมื่อใจเต็มไปด้วยธรรมย่อมไม่หวั่นต่อสิ่งใดในโลก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็รับได้ด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ ใจที่มีธรรมคือใจที่มั่นคงดุจภูผาใหญ่ที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุแห่งโลกี 6. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง ได้ซึมซับน้ำทิพย์แห่งธรรมบ่มเพาะโพธิญาณ ธรรมคือหยาดน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจผู้บำเพ็ญย่อมค่อยๆงอกงามทางจิตวิญญาณ เหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิญาณที่ค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาแก่ผู้คนรอบข้าง 7. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง ขจัดอารมณ์วิสัยฟื้นคืนสู่ความสงบว่าง เมื่อใจถูกคลื่นอารมณ์ครอบงำย่อมไม่เห็นความจริง แต่การบำเพ็ญธรรมคือการชำระจิตให้ใสบริสุทธิ์ เหมือนทะเลที่กลับมาสงบนิ่ง น้ำใสจึงสะท้อนฟ้าใจสงบจึงสะท้อนธรรม 8. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง หลุดพ้นวัฏสงสารกลับคืนสู่ทิพยสถาน ผู้ที่เดินตามทางธรรมอย่างไม่หยุดยั้งย่อมถึงวันที่พ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายในภพชาติอีกต่อไป ได้กลับสู่แดนพุทธะอันบริสุทธิ์สงบสว่างและเย็น 9. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง ครอบครัวปรองดองเปี่ยมสุขสำราญ เมื่อหนึ่งใจในบ้านมีธรรมบ้านนั้นย่อมมีสันติไม่ทะเลาะ ไม่กล่าวโทษแต่เข้าใจให้อภัยและเกื้อกูลกัน บางครั้งการบำเพ็ญธรรมไม่ได้อยู่ที่การนั่งภาวนาแต่คือการยิ้มให้กันด้วยเมตตาในทุกวัน 10. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง พรั่งพร้อมด้วยวาสนาลาภยศอายุยืนยาว ธรรมะไม่เพียงยกจิตแต่ยังส่งผลดีแก่ชีวิตทางโลก เมื่อใจสงบไม่โลภไม่โกรธไม่หลง บุญเก่าก็ผลิดอกวาสนาเก่าก็เบ่งบาน ผู้มีธรรมจึงมีทั้งสุขภาพดีอายุยืนและชีวิตร่มเย็น 11. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง เพิ่มพูนปัญญาญาณแจ้งในความล้ำลึกแห่งธรรม ผู้มีธรรมย่อมมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นเห็นความจริงในความเปลี่ยน เห็นสุขในความทุกข์ปัญญาเช่นนี้มิใช่ความรู้จากตำราแต่คือปัญญาที่เกิดจากใจที่รู้จักวาง 12. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง บุตรธิดากตัญญูบั้นปลายย่อมเกษมสุข ผู้บำเพ็ญธรรมย่อมมีจิตกตัญญูต่อผู้มีพระคุณรู้คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์และพระพุทธจิตที่ระลึกคุณอยู่เสมอ ย่อมเป็นแรงผลักให้สร้างบุญกุศลต่อเนื่องในทุกภพชาติ 13. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง หลีกเลี่ยงเพศภัยปราศจากความเดือดร้อน คนที่มีธรรมย่อมรู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งชั่วร้ายเหมือนคนถือโคมเดินในความมืด ย่อมไม่สะดุดหินล้มไม่เพียงตนปลอดภัยแต่ยังช่วยให้ผู้อื่นเห็นทางด้วย 14. บำเพ็ญธรรมประเสริฐยิ่ง คุณธรรมคุ้มครองลูกหลานกิจการงานย่อมรุ่งเรือง ผู้ใหญ่ในบ้านมีธรรมคือเสาหลักแห่งบุญลูกหลานย่อมได้รับอานิสงส์แห่งความดีนั้น เป็นมรดกที่ล้ำค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง เพราะคุณธรรมจะคุ้มครองให้ตระกูลดำรงอยู่ด้วยความสุขและมั่นคง แปลจากพระโอวาทเมตตาธรรม พระพุทธจี้กง